สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในหุ้นฮั่งเส็งภาคเช้าประจำวันพฤหัสที่ 2 ธันวาคมนะครับ ฮั่งเส็งเมื่อวาน บ่ายขออภัยครับ ที่หายใจ นี่ตัดสินใจผิดไม่ใช่หายใจ ถ้าใส่2มันก็แตก3ตัว แต่ไม่ใส่4แต่8หลักร้อยมานะครับ วิ่งบนรูดล่าง8รอดนะ ก็ลุ้นกันต่อวันนี้แล้วกันครับสำหรับฮั่งเส็งนะครับ ฮั่งเส็งเปิด 405 ลบ 87 ครับ แต่ตอนนี้ไปบวกนะ <laughs> ตอนนี้ไปบวกเขาคิดที่บวกนะครับ แต่ไม่ทะลึ่งตอน ใกล้จะปิดลงลบนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูแป๊บนึงครับผมจอไปตรงไหน ฮั่งเส็งเด่นสุด7ครับ ผมไม่จับพิกัดให้แล้วกันนะครับ 07 27 57 ฟังเสร็จแล้วก็ถ้าชอบแนวทางนี้กดติดตามไว้ครับ ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ 67 แล้วก็ 87 ครับ ติด 55 ไป1หางครับ ติด 55 ไป1หาง พอเมื่อเช้าเปิด 5 แต้มบนล่าง 5 แต้มบนล่าง 100 มัด 5 ครับ ยังตึงหงิดกับ 5885 อยู่นะ แต่5น่าจะไปบน 5 น่าจะไปบนนะครับ 5 น่าจะไปบน ขอ 4 แต่เมื่อเช้าแต่นี้เอ้ยแต่ขอประทานโทษแต่ฮั่งเส็งเช้าหลายพี่น้อง น่าจะ 567 567 587 ประมาณนี้ครับ ครับ ก็ลุ้นกันเนาะตอน 11 โมงตรงครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับรวยๆครับผม